จีนมองนะคะเหตุการณ์ล่าสุดรัสเซียยูเครนในเวลานี้นะคะต่างฝ่ายก็ต่างที่จะเร่ง speed กันเต็มที่เลยนะคะเพื่อที่จะให้ได้เปรียบในการเจรจาละค่ะโดยทางด้านของสื่อกบไทม์นะคะจากทางด้านของนักวิเคราะห์ทางด้านการทหารนะคะซ่งจงผิงค่ะก็ได้กล่าวเอาไว้นะคะว่าในเวลานี้ค่ะทั้งฝั่งรัสเซียเองแล้วก็ยูเครนเองนะคะต่างก็เร่งที่จะสร้างความได้เปรียบในการเจรจาละค่ะรัสเซียเองนะคะก็เดินหน้าทางด้านของสาธารณูปโภคนะคะพุ่งเป้าไปทางโรงไฟฟ้านะคะน้ำประปา Wi-Fi ต่างๆค่ะแต่ไม่ใช่บ้านของประชาชนนะคะแต่จะใช้วิธีสกัดแขนขาด้วยการสกัดน้ำสกัดไฟนะคะจนทำให้ประชาชนไม่สามารถอยู่ได้ในความเหน็บหนาวแล้วก็ในความมืดมิดค่ะก็อาจจำเป็นที่จะต้องย้ายออกไปในที่สุดค่ะก็อีกจุดหนึ่งนะคะจุดที่2ที่รัสเซียเน้นนั่นก็คือทหารที่เป็นมือที่3เข้ามานะคะพอรัสเซียเองก็พูดในทุกๆเวทีรัสเซียยูเครนในครั้งนี้เนี่ยมีมือที่3มี third party เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะเป็นลักษณะของตัวแทนนั่นเองล่ะค่ะโดยรัสเซียเองก็จะพุ่งเป้าไปที่2จุดนะคะนั่นก็คือระบบสาธารณูปโภคแล้วก็ทหารที่เป็นมือที่3ค่ะโดยหลีกเลี่ยงประชาชนนะคะชาวบ้านค่ะส่วนทางด้านของยูเครนเองนะคะตะวันตกเองก็ช่วยที่จะส่งเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆเข้าไปนะคะให้กับยูเครนค่ะเพื่อที่จะได้ไม่เสียเปรียบนะคะแล้วก็เพื่อที่จะสร้างความได้เปรียบในการเจรจากับรัสเซียเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าหากยูเครนเสียเปรียบเมื่อไหร่นะคะตะวันตกเองนะคะก็จะเข้าเนื้อเข้าตัวไปด้วยล่ะค่ะสหรัฐเองเยอรมันเองนะคะก็ได้ส่งเครื่องไม้เครื่องมือไปจนครัวของตัวเองก็ล่อยหลอลงแล้วนะคะ ก็ทางด้านของสื่อจีนนักวิเคราะห์จีนก็มองนะคะว่าฝ่ายบริหารของไบเดนเนี่ยแหละค่ะว่ามองว่าสถานการณ์ปัจจุบันในเวลานี้นะคะเป็นความสำเร็จของสหรัฐละค่ะแล้วก็พยายามที่จะยืดเยื้อสถานการณ์ออกไปให้ได้มากที่สุดนะคะเพื่อที่จะได้เงินทุนสนับสนุนทางการเมืองมากขึ้นค่ะแต่สิ่งที่ส่งไปเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเนี่ยนะคะก็จะเป็นไซส์ S กับไซส์ M นะคะจะยังไม่ได้ส่งไซส์ L ไปให้ละค่ะทางด้านของสหรัฐเองนะคะก็พยายามที่จะแยกรัสเซียออกจากตะวันตกเพื่อที่จะหันมาใช้ก๊าซจากสหรัฐเนี่ยนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ยคุ้มค่ากันหรือเปล่าดูได้จากสภาพของเศรษฐกิจของยุโรปแล้วก็สหรัฐในเวลานี้ก็พอจะทราบแล้วค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะนักวิเคราะห์ก็มองนะคะว่าประชาชนตาดำๆนี่แหละค่ะเป็นผู้ที่รับเคราะห์กรรมอยู่ในเวลานี้นะคะไม่ว่าจะเป็นประชาชนชาวยูเครนเองประชาชนชาวสหรัฐเองประชาชนในยุโรปเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนักการเมืองมหาอำนาจต่างๆเนี่ยนะคะควรจะนึกถึงประชาชนมาเป็นอันดับแรกนะคะพยายามที่จะหาทางออกที่นุ่มนวลที่สุดนะคะจบให้เร็วที่สุดแล้วก็เป็นทางออกที่นุ่มนวลที่สุดละค่ะเพราะว่าหน้าหนาวในเวลานี้นะคะประชาชนเองก็จะหนาวนะคะแล้วก็ไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะทางด้านคนกลางเองก็พยายามนะคะในการที่จะไกล่เกลี่ยค่ะส่งเสริมการเจรจานะคะไม่ว่าจะเป็นจีนตุรกีแล้วก็อินเดียค่ะ เหตุการณ์รัสเซียยูเครนนะคะ เริ่มมาตั้งแต่ 24 กุมภาพันธ์นะคะ 9 เดือนแล้วล่ะค่ะในเวลานี้นะคะ ก็อยู่ในช่วงของที่จะหาทางลงกันนะคะ จะลงแบบไหนไม่ให้เจ็บตัวค่ะ การเจรจานะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญในเวลานี้ล่ะค่ะ EU เองก็เสียงแตกนะคะ ไม่ใช่ว่าสมาชิกจะเห็นพ้องกันไปทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องล่าสุดนะคะ การกดเพดานราคาน้ำมันจากรัสเซียในวันที่ 4-5 ธันวาคมที่กำลังจะมาถึงนี้แล้วนะคะ ที่จะมีผลบังคับใช้แล้วล่ะค่ะ รัสเซียเองก็พูดง่ายๆนะคะ ถ้ามากดราคาน้ำมันรัสเซียรัสเซียก็ไม่ขายก็เท่านั้นเองค่ะ ถึงแม้ยุโรปจะบอกว่าหาเจ้าใหม่ได้แล้วก็ตามนะคะ รวมทางด้านการค้าขายกับจีนเยอรมันฝรั่งเศสฮังการีก็ไม่ได้เอาด้วยกับสมาชิกนะคะ ส่วนทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์ประเทศที่เป็นกลางในทุกๆด้านทั้งสมาชิกทางด้าน EU หรือว่า NATO นะคะ เขาเองก็ไม่สนับสนุนเลยค่ะ แล้วก็สั่งห้ามที่จะส่งเครื่องไม้เครื่องมือไปให้รัสเซียกับยูเครนด้วยนะคะ เพราะเหมือนกับเป็นการส่งฟืนเข้าไปนั่นเองล่ะค่ะก็อยู่ในช่วงที่จะหาทางลงกันแล้วนะคะ ในเวลานี้ล่ะค่ะ ก็ขอให้ทุกอย่างจบลงด้วยดีล่ะค่ะ